อยากดูจัดให้ดูครับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองเจอกับแสงมณีสอเทียนโพครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่3ครับปล่อยโตมานะครับราคาอยู่ที่ทางด้านของเสมอเพชรอู่ทองครับ แข้งขวากับแข้งซ้ายแหละครับ ขยับวางซ้ายคืนครับแสงมณีชิงกันขวากับซ้ายครับมวยคู่นี้ชาวต่างชาติชอบแน่นอน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเวทีมาตรฐานนี่5ไฟแพ้รวดครับแสงมณีฟอร์มหลุดครับอ้าวเจอตัดล่างครับ เหมือนโดนเตะกินปลาครับโอ้โหเจอแข้งขวาครับเอียงไปเลยครับยืนมวยนิ่งครับเพชรอู่ทองอ้าวเจอซ้ายครับเต็มชายโครงครับมาเกี่ยวมาคืนด้วยซ้าย ทางด้านของสารวัตรออสครับเชียร์ที่มุมครับวางแข้งซ้ายไปครับซ้ายครับเกี่ยวได้อ้าวล้มลงไป ลุกขึ้นมาเร็วครับแสงมณี แข้งซ้ายคืนด้วยขวา แม่ชาวต่างชาติชอบแน่นอนครับมวยคู่นี้กระแทกหมัดวางแข้งซ้ายครับ ไม่ชอบได้ยังไงครับได้เห็นอาวุธหมัดศอกแข้ง แม่ตัดล่างไม่ได้เจอขวาครับ ขวาครับเพชรอู่ทองแสงมณีซ้ายครับเพชรอู่ทองมาขวาเจอกำปั้นครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โหกำปั้นซ้ายหน้าหงายเลยครับ แข้งซ้ายมาครับ อยู่ที่กรรมการแล้วครับโอ้โหแข้งขวาสวย แข้งขวาครับเพชรอู่ทองแสงมณีหมัดมาครับดันออกวางแข้งซ้าย เด้งตีเข่าขวาครับเอาละครับดีคนละอย่างครับ เพชรอู่ทองแข้งขวาครับ ขยับครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้มาล้มไปอีกแล้วครับล้มเป็นครั้งที่2แล้วนะครับแสงมณียังมั่นใจอยู่ครับว่าตุนไว้เยอะ ผลักออกครับแสงมณี ฟันศอกซ้ายครับ แล้วครับเดินไปท้อไปครับแบบนี้ครับเพชรอู่ทองครับแล้วก็แสงมณีครับมวยรุ่นน้องก็กราบขอโทษขอโพยมวยรุ่นพี่ครับ พันตำรวจโทสิทธิชัยเทียนโพครับนี่มาแล้วครับแสงมณี action สวยๆครับ กรรมการณรงค์รวมจิตครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่แสงมณีสอเทียนโพครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรอู่ทองอขวัญเมืองเอกฉันท์3เสียงครับ49-48